ใกล้แล้วใกล้สิฮอดแล้วครับ ตอนนี้ฮอดโรงพยาบาลเรียบร้อยนะครับอีก 2-3 กิโล ฮ้อนแห้งตอนนี้ ยังเจ็บหูพร้อม
ดังแห้ง
วันนี้ขอบคุณ ทีมงานนายกเทศมนตรีนะครับมานำทางให้ ความรวดเร็ว นะครับผม
3 กิโล
คนเบิ่งเท่าไหร่ล่ะ
712 คนเพิ่มขึ้นเรื่อย
ๆอีก3 กิโลครับ
ครับผม3 กิโล
9 รายถึงที่หมายนะครับผมโดยปลอดภัย
800 ยุทธ นี่ออน
ว่า
1,000
จี้มาเนี่ยครับจี้มาเนี่ยหัวหน้า
28 28จี้ตูดเลยครับจี้ตูดเลยครับ จี้ตูดเลยจี้ตูดเลย เย่ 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 ดีใจว่ะ จะถึงแล้วจะถึงแล้วครับจะถึงแล้วครับ200 เมตรเท่านั้น
ฮอดนะครับผม
เอาละครับวู้ สุดยอดสุดยอด
ฮอดแล้วฮอดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่งที่โรงพยาบาลสนามเมืองจันทร์ก่อนนะครับแล้วก็จะไปส่งที่ขู่ขัน แล้วก็กันทะลักแล้วก็อุบลราชธานี
ครับผม
นะครับ เหตุงานมาแล้ว9 ชั่วโมงแต่เป็นการเฮ็ดงานที่โคตรมีความสุขเลย ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
ปลอดภัยครับ สุดยอดสุดยอดไปเลย ว่างก่อนมานี่
จอดที่เดิมนะครับ อ๋อนะครับพี่น้อง
พอดแล้วครับพี่น้อง
นี่ขอบคุณผู้นำ
ขอบคุณผู้นำด้วยนะครับผม
มานำตลอดแล้วก็มาสนับสนุน
ครับ
ค่าน้ำมันให้พวกเราตลอด
นี่แหละครับผม
แล้วก็น้ำจิตน้ำใจ
ผู้อยู่เบื้องหลัง ผู้ป่วย คอยเป็นคนอีสานไปมาทำงาน ไปปวดแอวจังเลยโอ้ยปวดแอวดิ ปวดเอว อ่ะต่อ ระวังหลัง
วันนี้เรานำมาทั้งหมด19รายนะครับ แบ่งเป็นอำเภอขู่ขันแล้วก็อำเภอกันทรลักษ์อำเภอเมืองจันทร์แล้วก็จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม เดี๋ยว สักพักจะให้คนไข้ลงเข้าห้องน้ำ เดี๋ยวเพิ่ง
<coughs>
จอดจองสิละ เมืองจันทร์ประมาณ 15
ของผมนี่เป็นฉลาม
เอาป่ะ พูดผิดเมืองจันทร์ประมาณ10 กว่าครับมีเบญจลักษ์กันทรลักษ์แล้วก็ขู่ขันด้วย กับอุบล แล้วก็อุทุมพรด้วยครับที่เรารับมาวันนี้ ลงไปบรรยากาศข้างล่างเอาแอลกอฮอล์เตรียมพ่นเตรียมฉีดเด้อ
เดี๋ยวเราเตรียมแอลกอฮอล์ตัวโทรศัพท์
ฮอดแล้วครับพี่น้องแก๋ว นะครับผมปิดแน่แล้วห้องฉีดเปิดประตูให้คนไข้เพิ่นเข้าห้องน้ำ
เป่าได้เป่าได้เป่าได้เดี๋ยวใส่แอลกอฮอล์
นี่ครับ ห้องกับฉีด safety นะครับพี่น้องโดยการแอลกอฮอล์ฉีดตลอดในรถผมก็ฉีดตลอดนะครับพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงว่าสิติดเชื้อนะครับ จะได้ก็มีโอกาสติด <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยัง ผมบ่ได้คิดหยังหลายนะครับขันติดก็นอนรักษาพักผ่อนให้คนอื่นมาเฮ็ดหน้าที่แทนลูกน้องมีเยอะแยะนะครับใส่งานให้มันคุ้ม ขันติดขันสมมติว่าผมติดนี่ผมก็บ่ได้เสียใจเด้ผมคิดว่าอย่างน้อยเฮาก็ได้พักผ่อนแล้วก็ เฮาก็คุ้มมาละ กับเฮาติดเฮาได้ซอยชีวิตมาหลายคน
ตอนคนให้มากี่คนครับฟอง
สุดยอดสุดยอดวู้ทอมมอซอ เดี๋ยวนับให้ครับเดี๋ยวนับให้แป๊บนึง โอเค อยู่นี่มีอำเภอไหนนะครับ อันนี้เมืองจันทน์เนาะเมืองจันทน์จะคนครับยกมือครับนี่1 2 3 4 4มันปะ4คนเนาะแต่คุณตาอำเภอไหนครับ คุณตาลงนี่เนาะโอเคครับเดี๋ยวจะพึ่งลงนะครับเด้อแป๊บนึงปวดเยี่ยวปะ แป๊บนึงนะครับเด้อเดี๋ยวให้ผมเคลียร์ข้างนอกเคลียร์เขาเคลียร์น้ำให้ก่อนเด้อครับแป๊บนึงครับ
มีรถตู้มาเสริม
มีรถตู้มาเสริมมาเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรารถทัวร์ สวัสดีครับฮอดแล้วครับผมเมืองจันทร์จะคนครับนี่ กันทะลักมีบ่ครับ ตั้งอำเภอมีบ่อุทุมพรมีบ่ ผมมีอุทุมพรนะพี่โอเคครับเดี๋ยวจะพึ่งลงนะครับเด้อผมสิเคลียร์ห่อเขาห่อน้ำเอาเมืองจันทร์ยกมือไหมนะครับผม นับจำนวนให้ผมนะครับข้างหลังไอ้ จะคนละ1 2 3 4เดี๋ยว1 2 3 4 8เนาะครับ เอา7ไปนับขั้นผุนเบิ้งจะคน11 11คนครับ11แต่ว่าเรามา19จะให้19ก็ได้ ครับเดี๋ยวนั่งในรถกันด้วยครับเด้อเพื่อความปลอดภัยของท่านแล้วก็ผมเอง เอาเปิด คุณอะไรนะครับ
เปิดขนาดนั้น
พนิดาอยู่ไหนครับ พนิดาอยู่คันนี้ไหมอยู่คันนู้นเนี่ย อ๋อ อรดี โอ้ขอบคุณครับยังครับนี่ค่าน้ำมันบ่โอ้ ขอบพระคุณครับผมทีมงานเมืองจันทร์ครับให้ค่าน้ำมันมา อันนี้ก็ทีมงานนะครับเด้อไลฟ์สดอยู่ ท่านนายกครับ อันนี้ไลฟ์สดอยู่ครับไลฟ์สดอยู่
เรื่อง บักขอบริจาคน้ำแน่นั่น
มีของบริจาคน้ำบ่
สร้างบักล้านหนึงอ่ะตอนนี้
โอ้ครับผมครับขอบคุณครับท่านนายกครับขอบคุณครับผมสุดยอดผู้นำครับ ขอบคุณครับท่านสจ นะครับผม โอ้สุดยอดครับได้ค่าน้ำมันครับรอบนี้ นะครับผม เดี๋ยวเอาไปเติมน้ำมันรถทัวร์ เพราะว่าอีก2 มื้อนี่เขาต้องใส่เงินหลักแสนเลยนะครับรถทัวร์2 คันกับรถตู้นี่ นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งเวลาผมเฮ็ดงานจังได นี่ท๊อปมอซอเด้นี่ เบย
อยู่นี่ครับอยู่นี่ครับอยู่รถคันนี้ครับ
พี่น้องบ่ต้องย่านว่าบ่ได้กลับเด้อครับผมสิเอารถทัวร์ไปหับนะครับทั้ง2 คันเดี๋ยวเผลอๆมีรถทัวร์มาอีก ในพรกฉุกเฉินเนี่ยกำหนดไว้ประมาณสัก6 คันนะครับผมให้เคลื่อนย้ายได้ นะครับให้เคลื่อนย้ายได้ครับมันมีหลายกว่านั้นเนี่ยผมสิจัดให้เต็มเลย คือตอนนี้ก็คือประสานโรงพยาบาลสนามก่อนว่าเขามีความพร้อมบ่แม่นว่าผมสิไปรับอย่างเดียวเด้ผมกับเบิ่งเจ้าหน้าที่แพทย์เฮานำว่าเขาพร้อมบ่ที่จะรักษานะครับ ส่วนมากผมสิคัดเอาแต่พวกอาการหนักๆมาเลยดิพวกหอบหืดพวก หายใจบ่สะดวกแล้วนะครับผมเอามามื้อนี้นะ อันนี้ฮอดโรงพยาบาลสนามอำเภอเมืองจันทร์นะครับ อำเภอเมืองจันทร์นี่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ให้ความอนุเคราะห์มาหลาย อันนี้ก็ทีมงานนายก อันนี้เทศบาลเมืองจันทร์ครับผู้ใหญ่ไก่ ขอบคุณครับผม support เรื่องกับข้าวกับน้ำ บ่ได้อยู่บ่ได้ยากสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ โอ้ครับผมครับขอบพระคุณหลายๆครับท่านขอบพระคุณครับผม โอ้อาคารบ่ เอาไว้นั่นละ <laughs> เดี๋ยวก่อนเอาตัวนี้มันแล้วก่อนนี่ สุดยอดครับผม ปฏิบัติการ8 ชั่วโมงวันนี้ นะครับ
ออกมาตั้งแต่โมงครับ
ออกมาตี 3ครับตี 3นี่คือเรียนรับคนไข้ในกรุงเทพใช้เวลาไป3 ชั่วโมงเพราะว่ามันห่างกันแห้ง
โอ้
เขตอยู่ลาดกระบังกับเขตอยู่กระทุ่มแบนจังซี่เฮาตีรถโดด
มีคนหนึ่งอยู่ปทุมเหมือนใช่ไหม
ปทุมมาครับมาเบิด แมนครับเดี๋ยวมีตกหล่นอยู่เดี๋ยวรอบหน้ามารถทั่วครับรอบหน้ารถทั่ว2 คัน ครับ
ให้กำลังใจซองดูฮีนะครับ
ครับผม
ศิลปินอาสา
นี่ครับผู้นำเยี่ยมท่าน แฟนคลับเขาชมมาว่าผู้นำเยี่ยมท่าน2 นิ้วนะครับผู้นำผมครับผมแก๋ว นี่เขาเอิ้นของแท้ ยืนอยู่นี่ทั้งเบิดนี่สละเงินเดือนนะครับนี่ เงินเดือนนี่สละได้ครับยืนอยู่นี่ทั้งผู้ใหญ่ทั้งนายกนี่ครับนี่แก๋วอีหลี นะครับเพราะว่าผมคุ้มข้อเอานะ <laughs> ผมขออนุญาตฝากเป็นเอาไงเป็นอำเภอตัวอย่างในด้วยครับเนาะ ที่ผมเฮ็ดสำเร็จลุล่วงได้อำเภอเป็นตัวอย่างนี่คือก็มีผู้นำนี่แหละครับเพิ่นเป็นคนเปิดทางให้ นะครับในการอำนวยความสะดวก อุทุมพรไม่ต้องลงเอาเมืองจันทร์ลงให้หมดเลย นะครับก็มีผู้ใหญ่ นะครับ เดี๋ยวสิคิดว่าซองดูฮีปฏิบัติหน้าที่ผู้เดียวอันนี้เบื้องหลังให้พี่น้องเบื้องคือเฮาเฮ็ดได้ซุมื้อนี้ก็เพราะว่าเบื้องหลังเป็นคนประสานให้ทุกคนอยู่นี่ ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งรองนายกทั้งหยังนะครับคือผมประสานเอาไงผู้ใดอยากเอาไปเป็น กรณีตัวอย่างได้เลยนะครับอำเภออื่นเอาไปเฮ็ดตามได้เนาะ ต้องประสานงานฟังกันระหว่างประชาชนกับ อันนี้กับประธานส่งรายชื่อให้ผมนะครับ ผมอันนี้
เอกมอนครับ
ทุกคนยืนอยู่นี่เสียสละเงินเดือนได้ครับนี่ นะครับเป็นค่าน้ำหมอกน้ำมันเนี่ยค่าเขาเนี่ยนะครับขอบคุณหลายๆครับผมเดี๋ยวเอารอบรถบัสด้วยครับรอบหน้าผมแจ้งไว้แล้ว
เป็นไรสดของเพื่อนน้ำนะครับ
อ่ะ ฮ้อนครับผมให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศว่าการทำงานของจิตอาสาเฮา นะครับศิลปินอาสาเฮาฮ้อนเด้ อันนี้ตุตะ เนี่ย
ใส่ถุงเท้าแล้วลงได้นะครับผมไม่ได้ของน้ำเด้อ
นี่เขามีอาหารให้ด้วยสุดยอดเลยโรงพยาบาลเมืองจันทร์
ใส่ถุงเท้าแล้วไปใส่ครับผม
อ๋อ ทุกครั้งที่ผม นี่ครับ ทั้งคนที่ติดเชื้อเดินทางมาเองเนี่ย แล้วก็ที่ไปหับมาเนี่ยนะครับ อันนี้ผมขอให้ทุกท่านเป็นอำเภอตัวอย่างนะครับผม ภาครัฐกับภาคประชาชนรวมกันนะครับ ภาคประชาชนก็คือผมนะครับผมกับบริทำงานขามผู้นำหมู่บ้านหรือว่าบริทำงานขาม เจ้าหน้าที่รัฐนะครับผมก็ คือเอาไงเขาก็ต้องอาศัยเขาเพื่อประสานงานผ่านราชการนะครับเพราะว่าการลำเลียงคนไข้โควิดเนี่ยมันเป็น สิ่งที่ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะตอนนี้คือพรกฉุกเฉินนะครับเพราะฉะนั้นทุกเคสที่ผมเอามานี่คือ ผ่านด่านตรวจนะครับสิมีด่านตรวจใบนะครับ ผมยังบ่สามารถ ดังนั้นผมจึงให้ทุกท่านนะ ไปกรอกข้อมูลให้มันถูกต้องเพื่อผมที่จะส่งเข้าระบบทางราชการเขานะครับ เฮาเฮ็ดอาสาเฮาก็ต้องเฮ็ดให้มันถูกหลักของราชการถูกหลักของบ้านเมืองนำบ่แม่นว่าสิไปรับกลับมาอย่างเดียวนะครับเฮาก็ต้องประสานโรงพยาบาล ให้รักษาพี่น้องให้นำนะครับผม ซึ่งอำเภอผมกับอำเภอผมเกิดอยู่อำเภอเมืองจันทร์นะครับแต่ว่าผมซอยทุกอำเภอทุกจังหวัด แต่ว่าบ้านเกิดผมอะคนมันติดเชื้อหลายนะครับผมศรีสะเกษนี่ติดเชื้อหลายผมก็ส่วนมากไปรับมากกับที่สิมีเขตศรีสะเกษอุบล สุรินทร์แต่รอบหน้านี่เตรียมเลยครับโคราชนะครับนะ โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ ยโสธรอำนาจเจริญ ผมฉี่อาสาเองนะครับ2รถบัสเผลอๆมี3รถบัสนะครับ แล้วก็ฝากไปถึงอาสาท่านใดอยากมาร่วมกับผม ผมสิประสานอำเภอผมคืออำเภอเมืองจันทร์เป็นจุดพักคอยสำหรับ3รถบัส ให้รถตู้คันน้อยๆแล้วก็ รถ ที่เป็นอาสาน่ะมาหับเอาพี่น้องเจ้าของอยู่บ้านผม นะครับผมมาหับเอาพี่น้องเจ้าของอยู่บ้านผมเดี๋ยวผมเสียมา2 ถึง 3รถบัสนะครับรอบหน้า บ่เกินมือฮื้อ ตัวจะไปเป็นจลักบ่ไอ้ทรงอุทุมพรกับขู่ขัน เป็นจลักกันทะลักเอาไปนำกันมันอยู่ไกลกัน มี เฮ้ย อันนี้กับเขาไผครับ โอ้ให้อำเภออื่นนำบ่โอ้สุดยอดอีหลีอำเภอนี่
โรงพยาบาลเมืองจันทน์เฮา
ครับผมขอบคุณครับกับเขาให้อำเภออื่น
แม่นแม่นนะตอนเที่ยงแล้ว
เอา
เที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว
กับเขาให้อำเภออื่น มีใครลงอำเภออื่นไหมครับ อยู่ในรถนี่แม่นเบิดบ่ อุทุมพรยกมือนะครับ คนเดียวลงใส่ บ่ลงโรงพยาบาลสนามไหน ขู่ขันเดี๋ยวพี่ไปส่งขู่ขันกับอุทุมพรเพราะว่ามันต้องแยกไปกันทะลักเบญจลักษ์อุบลนะ ตำบลป่าอ้าวแม่นบ่ อันนี้เขาเด้อครับเด้อแจกไปภูละกองเด้อครับอยู่ในนี่พี่น้อง
ไปหลังอำเภอไอ
เดี๋ยวไอ้สิไปส่งขู่ขัน กับอุทุมพรเบญจลักษ์อยู่ไส ครับ
เมืองจันทน์
เดี๋ยวลงครับมึงจัดลงฮอดแล้ว
เมืองจันทน์ลงเบิดยัง
แต่ว่ารอบลงเลยครับลงแล้วเป็นอยู่เต้นครับเอาถือเก่าไป
ถุงเท้าถุงเท้าไอ้ฝ่าเด้อ ขอถุงเท้าเนี่ย
เมื่อยบ่ท็อป
กะ นิดนึงครับ
หลังจากที่มันเดมาเฮ็ดงานก็ไอ้สองมือแล้วสิเฮ็ดต่อปะ
เฮ็ด
นี่ของแท้ ของแท้ครับ โอ้แต่มาเห็นพี่น้องเมื่อบ้านเรา โคตรดีใจเลยวะเนาะ
ขนลุกเลย
ขนลุกเลย
เพราะว่า
ขนเหี่ยว
ไม่ กำลังใจสองข้างทางกับมีให้ตลอดนะครับ
กำลังใจนี่ยกมือ3 นิ้วหรือ2 นิ้ว
สอง
<laughs> 2 นิ้วอ่ะ
เบญจลักษณ์
เบญจลักษณ์เอาข้อมูลเขาดีๆให้เขาส่งให้
นั่นแหละขอแล้วเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเบญจลักษณ์อันนี้เบญจลักษณ์ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมให้เข้าห้องน้ำก่อนเด้อเพราะว่าเราจะเดินทางยาวไปถึงนู่นเลย นี่เดินไปเข้าห้องน้ำนี่เลยครับมาลงมาเลยครับเงียวกันเด้อครับเด้อมาไง มาครับเข้าห้องน้ำกันครับเพราะว่าเขาจะเดินทางยาวเลยบริจอดใส่เนาะครับเนาะเดี๋ยวผมมีข้าวกองแจกนะครับเด้อ ครับข้าวกองแจกกินในรถเลยนะครับไป ลงมาเลยครับ ผมมีผู้สูงอายุด้วยนะครับที่ผมรับมานะครับผม แล้วก็จะมีเคสคนพิการกับคนท้อง รอบนาเนี่ยผมตั้งใจว่าสิเอามาให้ได้100 กว่านะครับคือรถตู้เนี่ยเพิ่มอีกแล้วเป็น4-5 คัน รอบนาเนี่ยผมใส่เงินแสนกว่าบาทนะครับ แสนกว่าบาทนะครับรอบหน้า เอาตัวนี้ฉีดเลยท็อปไพ่ฉีดเลย กันทะลักบ่